ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้นะคะที่จะชนะตลอดหรือล้มเหลวตลอด วันนี้เราจะชนะ แต่เราต้องเตรียมใจไว้เผื่อวันพรุ่งนี้เราอาจจะล้มได้นะคะ เพราะชีวิตเสมือนกราฟที่เป็นวัฏจักรขึ้นลง วันนี้ขึ้นพรุ่งนี้ลง วันนี้ลงพรุ่งนี้ขึ้นพรุ่งนี้อาจจะขึ้น มีทุกข์มีสุขมีสมหวังมีผิดหวัง คละเคล้ากันไปเป็นธรรมดาค่ะ ดังนั้นจงอย่าประมาทนะคะ อย่าหลงไปกับความสำเร็จที่ได้มาในเวลานี้ ต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้เสมอเลยนะคะ และเมื่อเราประสบความสำเร็จแล้วเราก็ต้องระมัดระวังให้มากขึ้นค่ะ อุปมาดังเช่น ยอดเขาซึ่งเป็นจุดสูงสุดของชีวิต แต่ยอดเขาเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของการรื่นไหลลงมาสู่เบื้องล่างด้วยเช่นกัน เมื่อเราประสบความล้มเหลวแล้วเราก็ต้องทำใจยอมรับกับความล้มเหลวนั้นนะคะ ดังคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่า เมื่อทุกข์พิบัติจะเศร้าไปทำไม เมื่อมั่งคั่งจะตื่นเต้นไปทำไม สิ่งที่พึงมีมันก็มี สิ่งที่พึงเกิดมันก็เกิด เพราะคติธรรมทั้งหลาย ย่อมเป็นเช่นนี้เสมอค่ะ สวัสดีนะคะ